เย็นพระพายชายพัดมาตรงหน้า มงคลเมฆาอ่อนละไมในอ้อมอก เป็นก้อนกลุ่มหุ้มทองส่องพบ พระจากนบช้าช้ามาสู่ดิน เราคือพระพุทธอริยะทั่วทุกสากลโลก จากทิพยสถานสู่พุทธตำหนัก พร้อมกันสนองพระบาทพระแม่องค์ธรรม คารวะพระแท่นที่ประทับ กำชับให้ทุกคนอยู่ในความสงบ รอคอยพระโอวาทด้วยจริงใจ เราจะพักไว้เจ้าทั้งหลายอย่าได้เอ็ดอึง เราคือ ท้าวจตุมหาโลกบาลทั้งสี่ พร้อมพระเทพสถิตทั้งยี่สิบแปดนำฝ่ายพระอัสนีพระวายุพระพยัคฆาพระนาคา เป็นขบวนคุ้มพระบาทพระแม่องค์ธรรม จากเบื้องบนสู่พุทธสถาน กราบพระพักตร์แล้วยืนเรียงรายอยู่สองข้าง เราคือแปดมหาวัชระเทพคุ้มพระยุคลบาทจากแดนนิพพาน เราคือพระมหาพฤกษาชันษาแห่งทักษิณาลัยนำเหล่าโป้ยเซียนสนองรับพระยุคลบาท สู่บูรพาเขต
เราคือ หมื่นพระโพธิสัตทะ มาสู่พุทธสถาน นำเหล่าเซียนเฝ้าพระบาท
เราคือ องค์ประธานสอบสามโลก ผู้อำนวยการเม่าเถียน เฝ้าอารักขาพระยุคลบาทจากฟากฟ้า
เราคือ อู้ฉันพระพี่เจ้า นำเหล่าเซียนหมวดอักษรอู้ พร้อมกันอารักขาพระมารดา จากอนุตตรวิสุทธาสู่พุทธสถาน
เราคือจอมทัพเม่าเมือง นำเหล่าเซียนหมวดอักษรเม่าเฝ้าพระบาทลงมา
เราคือ พระโพธิสัตว์อนุศาสน์นำเหล่าเซียนหมวดอักษรเมฆ เฝ้าพระบาท ณ สถานอันเรืองรอง
เราคือจอมทัพฝ่ายอัศนี นำเซียนอัศนีแปดฝ่ายร่วมกราบอารักขาพระผู้เป็นเจ้าเสด็จสู่โลกโลกี เราคือพระพุทธธรณีกสิติคัน เฝ้าพระยุคลบาทสู่พุทธสถาน เราคืออมตะพุทธจี้กงพระสงฆ์วิปลาสอาจารย์ของเจ้า เฝ้าพระบาทมารดาลงสู่พุทธสถาน กราบคารวะพระองค์แล้วถามว่าเมซีศิษย์ทั้งหลายสบายดี เราคือท้าวสักกะเทวราชพร้อมหลี่ต้งปินต้าเซียน สองจอมเทพวินัยธรเฝ้าพิทักษ์พระมารดาจากสุขาวดี เราคือจอมเทพวินัยธรมหาราชหวนโหพร้อมจอมทัพเอี้ยเฟย เฝ้าอารักษ์พระบาท สู่พุทธสถาน
เราคือ พระโพธิสัตว์จันทรปัญญา เฝ้ารับเสด็จพระแม่องค์ธรรม สู่พุทธสถาน
เราคือ พระโพธิสัตว์กวนอิม พระโพธิสัตว์สมันตภัทระ และพระโพธิสัตว์มัญชุศรี พร้อมกันลงมายังมนุษย์โลก
เราคือศาสดาอิสลามโมฮัมหมัด เฝ้ายุคลบาทพระอัลลาห์เสด็จสู่สถานอันศักดิ์สิทธิ์เราคือเยซูคริสต์ เฝ้าพระผู้เป็นเจ้าสู่บูรพาแดนเราคืออมตะอริยปราชญ์เหลาจือเฝ้ารับพระยุคลบาทสู่พุทธสถาน เราคือพระยูไลสัมมาสัมพุทธเจ้าเฝ้าพระอนุตตรธรรมเจ้าสู่พุทธสถาน เราคือบรมครูจอมปราชญ์ขงจื่อ เฝ้าพระยุคลบาทสู่พุทธสถานเราคือพระศาสดายุคขาวพระศรีอริยเมตไตรติดตามพระยุคลบาทมายังพุทธสถาน
เราคือ สองพระกุมาร ตามเสด็จพระแม่องค์ธรรม
คิดถึงลูกแทบขาดใจ สุดอาลัยภูลทเวศ วิมานเขต อ้างว้าง เทพเซียนต่างส่ง ลงมาสิ้น ด้วยทวิน ช่วยพระบุตร อนิจจาลูกหลับหลง เฝ้าระทมพระแม่เฒ่า มาช่วยเจ้า เปลี่ยนโลกี เขียนวจี ด้วยสายเลือด รำพันเกือบ เป็นหมื่นแสน ผลตอบแทน เจ้าไม่ฟัง เราคือ อนุตตรพระธรรมเจ้า พระผู้เป็นเจ้าแห่งญาณทั้งมวล นำพระพุทธาทั้งหลาย มาพบพระบุตรเจ้า ลูกทั้งหลายจงยืนนิ่ง สดับให้สบายใจ โอวาทของแม่ในวันนี้ เตือนสติลูกที่ยังหลง ทั้งสามคุณเจ้าร่างองค์ สงบสักครู่รอสั่งความ จะเริ่มด้วยคำนำ แล้วจึงตามด้วยโอวาท พัก